แน่ๆวันนี้มันจะไปเหลือซากแน่นอน เออ ฮะ โอเค เออ ช่างมาดังๆเลย เออ มันไม่ได้ดิ บางทีมันไม่สวยงามดิ มันไม่สวย ไม่สวย เอ้ย ไม่สวย ไม่สวย อย่ามองหน้าผมสิ ผมไปฆ่าใครมาเนาะ เจ้าแกะน้อย ผมไม่ได้คนตามประกาศจับนะ เฮ้ย เออ เฮ้ย เอา งั้นก็เอากันนะ อ่ะ ไปอะ ก็ไปดิ เออ เออ อ่ะ เห็นไหม มันไปแล้ว มันไม่ไปหรอกนะ มันจะผ่านทางนี้ อ๋อ ฉลาดเนาะ ฉลาดก็มาเอานั่นเลย แกก็มาลูกไป แกน้อย ฟาดได้นี่ไปเลย เออ นั่นแหละ ถึงทางสู่นรกของนายไงล่ะ อย่าทำอย่างนั้นนะ
ฉันกำลัง
ฉันไม่ชอบเลย สิ่งที่นายทำอย่างนั้น นายอาจจะตายไง เออ เนี่ยบ้านใหม่ เออ มัน โอ้ย โอ้ย แตกแน่ผม
เจ้าก็ดีโดนขังอย่างนี้
โอ้ย โอ้ย โอ้เปีย โอ้ย อ๋อ ใครไม่ปลูกต้นไม้แถวนี้วะเนี่ย ไม่นับ ไม่อนุญาตนะครับ กดไป กดไปเรื่อยๆ เฮ้ย อย่ามองเพื่อนสิ เอ้ย อันนี้ก็หวั่นไหวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ไม่ดูอะไร ผมไม่มีหรอกนะ ไม่มีเงินนะ เฮ้ย กล่องวะ มีสิตัวกล่อง โอ้โห มัน โอ้ เกิดอะไรวะเนี่ย โอ้ย กินไหมอ่ะ ไม่อร่อยนะ นี่กินเปล่าแกน้อย มันทำอะไรบ้างวะเนี่ย ผมไม่เคยกินมันนะ ผมขุดไป 161 63 บล็อก 64 บล็อก 65 บล็อก 165 บล็อก 166 บล็อก 117 บล็อก 101 เออ เร็วนะ เออ ตามันเขงอะ ตามันเหล่ยังเลยวะน่ะ เฮ้ย แกะตาเหล่วะ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย หนีอยู่เลย ขอโทษพวก เออ ไม่ได้ตั้งใจนะ โอ้ย กล่องแล้วอะ อะไรวะเนี่ย ของอย่างที่มันให้ของผมเนี่ย ให้ดอกไม้เหรอ เฮ้ย จะทำสีได้ด้วยวะ เราต้องคิดแบบไกลๆหน่อย คิดแบบทางไกลแบบอนาคตอะ สูงๆอะ อยากได้เพื่อนเหรอ เฮ้ยไม่ต้องใจเย็นใจเย็นรอสักหน่อยเดี๋ยวก็ได้เพื่อนละ เฮ้ยมันโอ้ย กระดูกเนี้ยอยากเป็นกระดูกบ่อยู่ตรงนั้นอ่ะพื้นอ่ะจากนายแหละต่อไปอ่ะ ไป มันกลัวโอ้ยนั่นไงพวกนั้นอะ ถึงมันจะคนละสปีชีส์เถอะนะพวก ว่านี่คน มาคุบสุพรรณเลยมาทุกสายพันธุ์ไอหมูนี่ตะพัวแปะเลย เฮ้ยไอหมูเฮ้ยเอ้ยเออ มองหน้าไง อย่าทำหน้าเดี๋ยวเราฝึกผมเหมือนกันนะ อะไรวันเนี่ย เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ นะ หลบหัวเลย เฮ้ยจะฆาตกรรมอีกแล้วไอ้นี่โอ้ยฆาตกรเฮ้ยผู้ช่วยเป็นฆาตกรในบ้านเรา แดงนี่ impostor แน่นอน impostor ไอ้เจ้ามัน impostor ดีนะ โอ้ อันนี้มันเถื่อนอย่างเลยวะเนี่ย แกะที่รักผมมัน จากโลกนี้ไปแล้วอ่ะมันไปอย่างเลยวะเนี่ยแกะน้อย ถึงฉันจะว่านายแล้วบูดีแบบเป็นเรื่องนะบูบี้แต่ตัวหน่อย จริงไม่ได้ตั้งใจจะฆ่านายให้เพื่อนนายฆ่านะ เอ้ยมัวทรยศเพื่อนนายโอ้ย โอ้สวัสดีผู้ช่วย ตัวแดงไหมมันเป็นค่ายเหรอ
อย่ามาอยู่บ้านหนู
บ้านผมมันคุณเหมือนรถเลย
อย่ามา
สร้างรถเหรอเฮ้ยไปด้วยดิโอ้ย
อย่าไป ไม่ บ้านผม บ้านผม
เปิดไฟแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไฟเปิดไฟเปิดไฟไฟมันดิซิกแซก
บ้านผม มา
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยบ้านผมอ่ะคุณจะไปไหน
โอ้โห
บ้านผมไม่ใช่บ้านคุณนะ บ้านผม ปลอดภัยกับบ้านคุณอีก
เฮ้ยบ้าจ้าป่ะ โอ้ยบ้านเท่จังเลยอ่ะโอ้ ฆาตกร ยังเศร้าไม่หายเลยอ่ะ
บ้าน
ตามันโคตรน่ากลัวจริงว่ะบางตัวเนี่ยตามันถนจังเลยวะน่ะ เฮ้ย มันนี่รูปหัวใจเฮ้ย มันให้หัวใจกับผม
ไม่ดูไม่
เฮ้ยไอ้งัวนี่มันจ้องเต้นผมผู้ช่วย เฮ้ยสัจจุเฮ้ยเฮ้ยผู้ช่วยดูนั่นดิ
เอา ออกไป ออกไป
เฮ้ยไอ้งัวนี่มันจ้องเล่นตัวมัน
ไม่เอาไป
เฮ้ยไอ้งัวนี่มันน่ากลัว
เอาไปป้อนวัว
เฮ้ยผู้ช่วยอย่าไปหาแล้วนะดูหน้ามันดี มันมองผมแล้วผมไม่ให้มันดีนะมันให้หัวใจผมไปแล้ว ไอ้งัวนี่ อย่านะ
ผมขอนี่นะ
เฮ้ย โคตรน่ากลัว
ผมขอปุ๋ยหน่อยได้ไหมผมขอปุ๋ย
ต้องการอะไรเฮ้ยไม่ให้ของนะ
ไม่
เออให้ขึ้นงั้น
ไม่อะไร
เพราะต้องการปุ๋ยใช่ไหมเอาปุ๋ยไป เออแค่นี้แหละคนละครึ่งอ่ะไอ้งูนี่มันก็บางทีมันจะจ้องเล่นผมเลยฮะจะฆ่าเปล่าวะเนี่ยมันพยายามผูกมิตรกับผมแต่ก็ที่จะฆ่าผมนี่แน่
ไม่ใช่
ผมจะไม่มีวันเชื่อใจเอ้ยนี่ไงเนี่ย นี่น่ากลัว ไอ้งูนี่มัน impostor ชัดๆเลย ตบหัวเลยเออ
มันมีต้นไม้ขาวอะ
ลองมาเลย